สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเตรียมจัดส่งนะคะ ในรอบนี้ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าแต่ละรุ่นนะคะ มีสีอะไรบ้างแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นชื่อแบบไหนได้บ้างนะคะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่นที่นิยมเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัว แบรนด์ Parker ที่เป็นตัว IM นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้เซ็นเอกสารนะคะ เป็นน้ำหมึกแบบ Rollerball นะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นคอลเลกชันที่เป็นสีดำนะคะ ซึ่งเป็น matte black แล้วก็ตัวนี้พิเศษขึ้นมาคือที่ ring ของเขานะคะ ตรงวงแหวนเนี่ยมีเป็นสีอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างมี 3 สีนะคะ จะเป็นตัวสี orange สี blue แล้วก็ violet นะคะ ก็จะมีชื่อแบรนด์ Parker ติดอยู่แบบนี้ คมชัดสวยงามเลยนะคะ แหนบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ อันนี้ก็สามารถจะทำเป็นชื่อ nickname หรือว่าชื่อองค์กรได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวด้ามของเขา เวลาใช้งานนะคะ ก็เป็นด้ามเปิดปลอกประมาณนี้ นะคะ จับถนัดมือสวยงาม นะคะ แล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็น IM เช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นตัว IM ที่เป็นสี matte gray นะคะ ก็จะเป็นสีออก เงินเทาด้านๆแบบนี้นะคะตัดด้วยอะไหล่รมดำค่อนข้างที่จะเก๋ไก๋มากนะคะสำหรับด้านนี้เป็นตัวด้ามสีขาวนะคะ อะไหล่สีเงิน สวยงาม ค่ะก็จะประมาณนี้ สีตัวที่ตัดด้วยอะไหล่ดำตัวนี้นะคะ ค่อนข้างเก๋ แล้วก็ดูทันสมัยมากนะคะ ตัวนี้จะลักษณะ ก็คือเป็น IM Rollerball นะคะ ใช้กับน้ำหมึก Rollerball นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะของ Parker ขายดีมากๆ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีสีค่อนข้างหลากหลายให้เลือกนะคะ ตัวถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นตัวด้ามกด IM Ballpoint Pen นะคะ เป็นสี Matte Black นะคะ อะไหล่สีเงิน ก็สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกัน รุ่นหนึ่งถัดมาตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Jotter แบบ Rollerball นะคะ ด้ามเงินสแตนเลสตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้แบบนี้ ก็ตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์ Parker ติดอยู่ Made in France นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของด้าม Rollerball เช่นเดียวกันนะคะ ด้ามเล็กกระทัดรัดนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงหัวตรงนี้นะคะ เวลาใส่ลงไปที่กระเป๋าเสื้อนะคะ ก็จะค่อนข้างเสมอไม่ยื่นหัวออกมาเยอะนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ ถัดมาฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวแบรนด์ Pentel นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวรุ่น ปากกาที่เป็นทรงหกเหลี่ยมนะคะ ชื่อ Hexagon นะคะ ก็จะเป็นชื่อตามกับตัว body รุ่นของเขาเลยนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้พวกแนวสถาปนิกนะคะ ค่อนข้างนิยม เพราะว่าด้ามจับจะจับถนัดมือ แล้วก็เวลาเขียนเยอะๆนะคะ จะ ไม่เมื่อยนะคะ ตัวนี้น้ำหนักก็กำลังพอดีมือ ใช้เป็นหัวน้ำหมึกเจลเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขนาดของหัวหมึกเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามไซส์ที่เราต้องการนะคะ ตัวรุ่นนี้สีที่เรานำมาให้ชมเป็นตัวด้ามสีเขียว ก็สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกัน โอเค ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว Pentel Energel นะคะ ตัวรุ่นนี้เป็นตัวด้ามอันรอยนะคะ มีสี เป็นสีเทาดำ สีพิงโก แล้วก็ด้ามสีทองนะคะ โอเค ก็สามารถที่จะ ทำชื่อลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีหลากหลายฟอนต์ให้เลือกนะคะ สีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ด้ามทอง พิงโกนะคะ แล้วก็เทาดำโอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาปากกาเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็ดูไอเดียว่าสามารถทำชื่ออะไรยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทาง ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ